เมื่อประมาณต้นเดือนตุลาคมพ.ศ. 2565 ผมได้ไปพายเรือในคลองพระยาบันลือนะครับ คลองพระยาบันลือนั้นเป็นคลองขุดในแนวทิศตะวันตกตะวันออกนะครับโดยคลองนั้นจะเชื่อมต่อระหว่างแม่น้ำเจ้าพระยาที่บริเวณเกาะใหญ่ ตรงบริเวณเกาะใหญ่ก็คือ <coughs> ตรงโบสถ์พระคริสต์ประจักษ์เกาะใหญ่นะครับตรงที่มีการถ่ายทำละครเรื่องอเจ้านะครับแล้วก็เป็นแนวคลองตรงไปทางทิศตะวันตกนะครับมีความยาวอยู่ที่ประมาณ37 กิโล 35-36 กิโลเมตรนะครับแล้วก็ไปออกที่ไปบรรจบกับแม่น้ำท่าจีนที่ อำเภอสองพี่น้องนะครับซึ่งคลองเนี้ยจะผ่านวัดไผ่ลุงวัวด้วยแล้วก็ออกที่บริเวณสองพี่น้องนะครับคือ คลองพระยาบันลือนะครับทั้งซ้ายขวานะครับทั้งปากคลองทางด้านแม่น้ำเจ้าพระยาและ ปากคลองทางด้านแม่น้ำท่าจีนมีประตูระบายน้ำนะครับ โดยคลองนี้นะครับจะมีอำเภอลาดบัวหลวงซึ่งขึ้นอยู่กับจังหวัดอยุธยาอยู่บริเวณกลางคลองนะครับการไปที่อำเภอลาดบัวหลวงนั้นก็คือเราก็ขับรถตามถนนสายบางบัวทองสุพรรณนะครับไปถึงก็จะข้ามคลองนะตรงบนนั้นจะมีคลองก็คลองพระยาบันลือนี่แหละครับแล้วเราก็เลี้ยวขวานะครับมาทางขวาของ ถนนสาย บางบัวทอง สุพรรณนะครับบางบัวทองสุพรรณแล้วก็ขับรถมาตามริมคลองก็จะถึงบริเวณ อำเภอลาดบัวหลวงนะครับ <coughs> ในการพายเรือครั้งนี้นะครับผมได้พายเป็น2ตอนนะครับโดย พายเรือเพียงครึ่งคลองเท่านั้นนะครับโดยพายบริเวณคลองนั้นก็พายเรือจากอำเภอลาดบัวหลวงไปทางทิศตะวันตกนะครับมุ่งหน้าไปทางแม่น้ำท่าจีนนะครับส่วนทางทิศตะวันออกนั้นผมไม่ได้พายเพราะว่าจากการสำรวจพื้นที่แล้วปรากฏว่ามีสะพานแล้วก็มีคลอง สาขาต่างๆที่มาบรรจบกับคลองพระยาบันลือในส่วนนี้เป็นจำนวนมากทำให้เกิดมีผักตบชวาติดค้างอยู่ในคลองเนี่ย มากนะครับเป็นระยะระยะและประกอบกับปลายคลองนะครับปลายคลองก็จะมีประตูระบายน้ำ และบริเวณประตูระบายน้ำนั้นก็ไม่มีถนนเลียบชายคลองนะครับถ้าพายเข้าไปแล้วแล้วเกิดติดขึ้นมาแล้วจะเอาเรือออกเนี่ยลำบากมากเลยนะครับช่วง บริเวณกลางคลองไปทางแม่น้ำเจ้าพระยาผมไม่ได้พายนะครับผมได้มาพายเรือในช่วงของกลางคลองโดยเริ่มพายจากบริเวณ บ้านสามเมืองนะครับ บ้านสามเมือง เริ่มต้นจากภาพแรกนะครับของป้ายถนนนะครับเขียนว่าบ้านสามเมืองเป็นถนนเลียบคลองพระยาบันลือซึ่งอยู่ทางด้าน ทิศใต้นะครับทิศใต้ของคลองนะครับคลองพระยาบันลือนั้นจะมีถนนคู่ขนานไปกับคลอง ตลอดเกือบตลอดแนวนะครับ ถ้าทางด้านของกลางคลองบริเวณกลางคลองเนี่ยไปทางด้านแม่น้ำท่าจีนเนี่ยตลอดแนวเลยครับแต่ทางด้านหลังนะด้านหลังที่ผมถ่ายภาพตามภาพนะฮะ ก็จะมีถนนไประยะหนึ่งแล้วก็จะไม่มีนะครับ เอาละครับเราเริ่มพายจากบ้านสามเมืองบ้านสามเมืองนี้จะอยู่ห่างจากอำเภอลาดบัวหลวงไปทาง แม่น้ำเจ้าพระยาประมาณ3กิโลเมตรดังนั้นเวลาเราพายเรือเราก็จะพายจากบ้านสามเมืองนี้ไปทางทิศตะวันตกแล้วก็จะผ่านอำเภอลาดบัวหลวงนะครับ ถนนนี้นะครับเป็นถนนที่ค่อนข้างที่จะดีมากเลยนะครับเราได้นำเรือ ลงจากหลังคารถนะครับแล้วเอารถเข้าเก็บเข้าที่จากนั้นเราก็นำเรือลอดช่องกำแพงกันน้ำ นะครับลงไปในคลองเรือก็ไปจอดอยู่ในคลองเป็นที่เรียบร้อยแล้ว เราก็จัดเตรียมสัมภาระจากนั้นเราก็พายเรือออกจากจุดที่เราเอาเรือลงนะครับผมได้ถ่ายรูปไปทางด้านขวามือ ไปทางด้านแม่น้ำเจ้าพระยานะครับ ซึ่งมีสะพานเป็นสะพานไม้อยู่นะครับแล้วก็มีผักตบชวาเนี่ยขึ้นกันอยู่อย่างค่อนข้างจะหนาแน่นเลยนะครับผมจึงตัดสินใจเริ่มจากจุดนี้แล้วพายไปทางทิศตะวันตกนะครับจากนั้นเราก็กลับลำเรือนะครับพายไปทางทิศตะวันตกแล้วก็มีถังประปานะอยู่บริเวณริมคลองเราก็ถ่ายเอาไว้นะครับ และเราก็พายไปลำคลองก็มีน้ำปริมาณมากเลยนะครับเกือบล้นตลิ่งนะครับมีต้นไม้ อยู่สองข้างทางมีต้นจามจุรี มีพืชน้ำหลายชนิด แล้วก็มาถึงตรงนี้นะครับก็คือดอกหญ้าชนิดหนึ่ง ซึ่งก่อนที่ผมจะไปถึงดอกหญ้ากอนี้เนี่ยครับ ปรากฏว่ามีนกกระจาบฝูงใหญ่นะครับเป็นร้อยตัวครับกำลังลงมาจิกกินดอกหญ้าเพราะหญ้ากับข้าวเนี่ยมันจะเป็นลักษณะพืชชนิดเดียวกันนะครับ นกกระจาบก็สามารถจะกินเม็ดข้าวได้กินดอกหญ้ากินเม็ดหญ้าได้นะครับในช่วงนี้ไม่มีข้าวในนาให้เขากินนะครับเขาก็มาหากินตามชายคลองซึ่งมีเกสรของดอกหญ้าหรืออาจจะมีเม็ดของหญ้านะครับเอาล่ะครับเป็นจำนวนมากเลยนะครับแล้วก็ผ่านไป ทางด้านขวามือก็จะมีหอกระจายข่าวนะครับมีลำโพง4ตัวติดอยู่ข้างบนนะครับ ก็มีการเปิดเสียงตามสายเป็นตลอดคลองเลยครับจะมีหมดเลยนะครับจะมีการแจ้งข้อมูลข่าวสาร จากนั้นเราก็พายเรือไปก็มีดงสโหนนะครับ ดงสโหนที่ ฝักของต้นสโหนเนี่ยมันแก่แล้ว แล้วก็จะมีเม็ดสีดำๆอยู่ข้างในคล้ายๆกับเม็ดถั่วเขียวแต่มีขนาดเล็กกว่าเม็ดถั่วเขียวนะครับจุดนี้ก็เป็นจุดหนึ่งครับที่นกกระจาบชอบมาเกาะแล้วก็มาหากินโดยมากินเม็ดสโหนนะครับ เราพายเรือไปเรื่อยๆนะครับทั้งสองข้างก็จะมีผักตบชวาอยู่พอสมควรแล้วก็พบเห็นทุ่นหรือที่จอดเรือหรือที่เทียบเรืออยู่ทางด้านขวามือ แล้วก็พายไปเรื่อยๆมีบ้านจอดอยู่นะโทษครับเป็นบ้านปลูกสร้างอยู่นะครับแล้วเราก็มาถึงบริเวณด้านซ้ายด้านขวามือของเรานะครับก็จะมีคลองย่อยนะครับ มีน้ำไหลออกมาจากคลองก็คือหมายความว่าขณะนี้ชาวนาชาวไร่เขาก็จะดูดน้ำระบายน้ำออกจากคลองซอยแล้วก็น้ำเหล่านั้นก็จะมารวมกันที่คลองแล้วก็ระบายลงคลองพระยาบันลือนะครับซึ่งขณะนี้นะครับ น้ำในคลองพระยาบันลือนั้นไหลไปทางทิศตะวันตกนะครับก็คือไหลไปทางแม่น้ำท่าจีนซึ่งขณะนี้แม่น้ำท่าจีนกำลัง ระบายน้ำนะครับเพื่อที่จะช่วยในการผันน้ำออกไปทางแม่น้ำท่าจีนนะครับเพราะแม่น้ำเจ้าพระยานั้นล้นแล้วนะครับ จากนั้นนะครับเราก็พายไปนะครับไปเจอยอนะมีคนกำลังเก็บผักตบชวาอยู่นะครับ แล้วก็มียออีกอันนึงนะครับพายไปเรื่อยๆขณะนี้แสงเงินแสงทองก็สอดส่องมาแล้วส่องมาข้างหน้าแล้วครับผมพายจากทางด้านทิศตะวัน ออกไปทางทิศตะวันตกดังนั้นแสงอาทิตย์จึงอยู่ด้านหลังผมนะครับการถ่ายรูปก็ค่อนข้างที่จะสวยงามหน่อยนะครับ เราก็มาถึงบริเวณที่มีรถนะครับรถแมคโครกำลังตักผักตบชวาขึ้นไปกองอยู่ข้างบนตลิ่งนะครับผักตบชวาเหล่านี้นะครับโครงสร้างของเขาเนี่ยจะฟ้ามน้ำนะครับก็หมายความว่าเวลาเขาอยู่ในน้ำเนี่ยจะมีน้ำหนักมากเลยเพราะเขาดูดน้ำอมน้ำไปเยอะเมื่อเราเอาเขาขึ้นไปบนบกแล้วใช้เวลาประมาณสักอาทิตย์เดียวนะมันก็จะเบามากเลยครับ นะฮะแล้วถ้าเป็นเดือนแล้วเนี่ยประมาณสักเดือนหนึ่งเนี่ยมันจะแบนแต่เลยนะครับอยู่กับพื้นเลยนะครับตรงเนี้ยถ้าเรา ในอดีตนั้นผมก็ชอบมาเอาพวกผักตบชวาเนี่ยนะครับเอาไปเป็นปุ๋ยแล้วก็เอาไปปลูกต้นไม้เพราะว่าเมื่อเอามาขึ้นมาบนบกแล้วเนี่ยประมาณสัก7 วันเนี่ยมันจะเบาเราสามารถจะหยิบนะโกยขึ้นใส่เข่งได้ใส่รถเข็นได้แล้วก็ใส่รถบรรทุกได้ไม่หนักครับ เอาไปใช้ปลูกต้นไม้ได้ดีนะครับแล้วก็มีผ่านนะครับต้นมะพร้าวต้นหนึ่งนะครับที่อยู่ทางด้านขวามือผมสังเกตต้นมะพร้าวต้นนี้แล้วอายุเนี่ยนะครับมันน่าจะอยู่ที่ประมาณ40 กว่าปีนะครับ แสดงว่าต้นมะพร้าวต้นนี้อยู่มานานและอยู่ในคลองนี้มานานแล้วนะครับได้เห็นความเป็นไปของคลองนี้มาโดยตลอดและตัวของเขาเองก็มีประสบการณ์มากมายนะครับแล้งบ้างแห้งบ้างนะครับจนกระทั่งลำต้นเขาเนี่ยโค้งไปโค้งมานะครับ ต้นไม้ที่มีอายุยืนนานเนี่ยก็เหมือนกับคนนะครับถ้าคนใดมีอายุยืนนานก็จะเห็นความเปลี่ยนแปลงและเห็นสิ่งต่างๆมาเป็นเวลายาวนานก็คือรัตตัญญุตาคือผู้ที่มี อยู่มาหลายราตรีนะครับเพราะฉะนั้นสัตว์ ต่างๆเนี่ยรวมทั้งมนุษย์ด้วยนั้น สัตว์ประเภทไหนพวกไหนเนี่ยจะมีความฉลาดนั้นมันก็ขึ้นอยู่เรื่องของอายุนะครับอย่างนกแก้วเนี่ยสามารถเอามาฝึกเอามาทำอะไรก็ได้เพราะว่าเขามีอายุยืนพอเขาฝึกได้แล้วเขามีการเรียนรู้ลูกนกแก้วก็จะเรียนรู้ตามเพราะฉะนั้นจึงเป็นสัตว์ที่สามารถที่จะสามารถทำอะไรได้หลายๆอย่าง รวมทั้งช้างด้วยนะครับแต่สัตว์ที่มีอายุสั้นๆเดือน2เดือน3เดือน3เดือน4เดือนเนี่ยอันนี้อย่างเป็ดไก่เนี่ยจะไม่ค่อยรู้เท่าไหร่นักนะครับ แล้วก็มาถึงบริเวณที่เขากำลังตักดินอยู่ ตัก ต้นผักตบชวาอยู่ใช้รถแมคโครลงไปในเรือ <coughs> ลงในทุ่นนะครับแล้วก็ทำงานไปเวลาทำงานเนี่ยนะครับไอ้ทุ่นนี้ก็จะไม่อยู่กับที่จะลอยไปลอยมาเขาจึงมีเสาเห็นไหมครับเสาปักลงไปพอได้ที่เขาก็จะปักเสาลงไป ยึดเรือไว้จะมี2เสาซ้ายขวาแล้วจากนั้นเขาก็จะใช้ปุ้งกี่ของแมคโครเนี่ยครับโกยผักตบชวาแล้วพอหมดแล้วเขาก็ย้ายที่เขาก็ดึงเสาขึ้นมาแล้วก็เลื่อนเรือไปวิธีการเลื่อนเรือของเขาก็คือใช้ไอ้แขนนะฮะแขนของแมคโครเนี่ยครับดันไปเกี่ยวมาเกี่ยวไปนะครับด้วยความชำนาญทางด้านซ้ายมือก็มีบ้านสวยๆปลูกอยู่จำนวนหลายหลังนะครับ และเราก็มาถึงสะพานข้ามคลองนะครับอันนี้รถยนต์ข้ามได้แล้วก็พายลอดไปนะครับพอพายลอดไปก็พบผลงานของรถแมคโครที่เขาเอาสวะเอาผักตบขึ้นไปบนตลิ่งนะครับเนี่ยนะครับขณะนี้นะครับนะสามารถจะขนได้เลยนะครับจะเบามากเลยแต่ตอนขึ้นมาใหม่ๆนั้นหนักมากนะครับเพราะมันมีน้ำเยอะนะครับ เอาแล้วครับเราก็เริ่มมาถึงบริเวณที่ว่าการของอำเภอลาดบัวหลวง จะมีสะพานข้ามนะครับขอเรียนทีนะครับว่าขณะนี้ผมกำลังพายเรือตามคลองพระยาบันลือนะครับมุ่งหน้าไปทางทิศตะวันตกนะครับซ้ายมือของผมเป็นทิศใต้ขวามือผมเป็นทิศเหนือนะครับแล้วเราก็พายเรือไปผ่านที่ทำการของ ที่ว่าการอำเภอลาดบัวหลวงแล้วก็ถ่ายภาพไว้มีแพอยู่ด้านหน้านะครับเลยไปนิดนึงทางด้านซ้ายก็จะเป็นวัดลาดบัวหลวงเป็นวัดขนาดใหญ่มองขึ้นไปบนท้องฟ้านะครับก็มีนกบินกันครับบินกันเป็นรูปตัววีซึ่งผมเองก็ไม่ค่อยได้เห็นมาหลายปีแล้วเมื่อก่อนอยู่ต่างจังหวัดนะครับ เป็นเด็กๆอยู่ก็เห็นบินกันเต็มเลยครับเดี๋ยวนี้ก็ไม่ค่อยเห็นเพิ่งจะมาเห็นเต็มตาวันนี้อีกทีนึงนะครับการบินของนกนั้นเขาบินให้เป็นรูปตัววีคือหมายความว่า นกนั้นเขาก็มีความเชี่ยวชาญเหมือนกันมีความฉลาดนะครับโดยตัวหน้าที่นำเนี่ย จะต้องใช้แรงมากในการกระพือลมนะครับเมื่อกระพือลมไปแล้วลมใต้ปีกของเขาเนี่ยมันก็จะเคลื่อนไหวนกตัวอื่นๆก็จะมาต่อ <coughs> แล้วก็บินก็จะใช้แรงน้อยหน่อยนะครับนกตัวแรกนะครับจะใช้แรงมาก แต่เขาก็มีการสับเปลี่ยนพอตัวแรกบินไปได้ระยะหนึ่งก็มีตัวอื่นเข้าไปแทนสลับสับเปลี่ยนกันอย่างนี้นะครับก็เป็นความสามัคคีหรือการเรียนรู้ของนกเขาก็มีวิธีการของเขานะครับการบินของเขานั้นก็เป็นศาสตร์อย่างหนึ่งนะครับ เราก็มาถึงสะพานนะครับที่ข้ามถนนแล้วก็มีคลองซอยแยกออกมานะครับน้ำก็ไหลออกมาอันนี้ไม่ใช่คลองข้ามคลองพระยาบันลือนะครับไม่ใช่สะพานข้ามคลองพระยาบันลือแต่เป็นคลอง ที่แยกออกมานะครับเป็นสะพานข้ามคลองที่แยกออกมาอีกทีหนึ่งนะครับและเราก็ค่อยๆผ่านวัด ลาดบัวหลวงไปโดยมีสะพานหน้าวัดเป็นสะพานสีแดง แล้วเราก็มาถึงต้นปีบนะครับ ต้นปีบนั่นก็เป็นต้นไม้ที่มีกลิ่นหอมดอกเขาๆจากเป็นก้านยาวๆออกไปประมาณสัก 2-3 นิ้วแล้วจะมีช่อดอกมีกลีบดอกบานอยู่ข้างหน้ามีเกสรสามารถที่จะเราก็ใช้เอาเก็บมานะครับตอนนี้เขาร่วงมาแล้วเก็บมาแล้วก็มาตากแดดนะครับเอามาเป็นสมุนไพรได้นะครับมีกลิ่นหอมนะครับ เราพายไปครับเราพายเรือผ่านไปก็มีผักตบชวาขวางหน้าอยู่แล้วครับมีความกว้างประมาณสัก 2-3 เมตรนะครับซึ่งตัวนี้ผมก็ไม่ตกใจอะไรมากนักเพราะผมได้ขับรถมาสำรวจไปทีนึงแล้วผมก็เลยพายเรือแล้วก็แหวกผักตบชวาก็ผ่านมาได้ดีนะครับไม่เป็นปัญหาอะไรมากจากนั้นเราก็ผ่านมาก็พบบ้านหลังหนึ่งนะครับที่อยู่ทางด้านขวามือนะครับ แล้วก็ พายเรือไปเรื่อยก็มีบ้านเรือนของประชาชนเป็นจำนวนมากเลยนะครับแล้วก็มีสะพานข้ามคลอง ของคลองที่มาเชื่อมต่อกับคลองพระยาบันลือนี้นะครับ แล้วก็มีประตูน้ำอยู่ข้างในนะครับด้านในมีประตูน้ำซึ่งคลองต่างๆเหล่านี้มีอีกหลายคลองนะครับเช่นคลองลากค้อนคลองขุนศรีนะครับซึ่งผมก็กำลังหมายตาไว้ที่จะไปพายในโอกาสต่อไปนะครับ แล้วก็ผ่านต้นตาลนะครับ หลายต้นเลยครับทั้งซ้ายทั้งขวานะครับ ถ้าเทียบอายุระหว่างต้นตาลกับต้นมะพร้าวเมื่อสักครู่นี้นะครับต้นตาลเนี่ยจะมีอายุมากกว่าต้นมะพร้าวนะครับแต่ต้นมะพร้าวนั้นสูงกว่าต้นตาลนะครับ เราก็มาถึงบริเวณ สะพานนะครับ สะพานของถนนรถนะครับ ที่ขวางอยู่ข้างหน้าเรานั้นนะครับ แต่ก่อนจะถึงสะพานนั้นนะครับ ผมก็ติดกอสวะอีกครับกอผักตบชวา ก็จำเป็นต้องจอดเรือแล้วเดินมาสำรวจก็พบว่าทางด้านซ้ายมือนั้นระหว่างริมตลิ่งนั้นยังพอมีที่ว่างอยู่บ้างจึงได้เอาเรือค่อยๆสอดลอดเข้ามาตามช่องนะครับแล้วก็พ้นออกไปจาก กอผักตบชวาที่ขวางหน้าอยู่นะครับ และเราก็มาถึงถนน สาย บางบัวทองสุพรรณบุรีนะครับ เนี่ยถนนนี้นะครับ ซึ่งถนนนี้ถ้าไปทางขวามือเรานะครับก็ไปสุพรรณบุรีถ้าไปทางซ้ายก็ไปบางบัวทอง เราก็เลยพายลอดสะพานนี้ เพื่อมุ่งหน้าไปยังแม่น้ำท่าจีนนะครับ บริเวณถนนสาย 304 นะครับก็จะมีทางแยกนะครับทั้งสองฝั่งคลองเลยครับทั้งฝั่งคลองด้านทิศเหนือก็มีถนนทางฝั่งคลองด้านทิศใต้ก็มีถนนนะครับและใต้สะพานก็เป็นจุดกลับรถนะครับ แล้วก็พายผ่านไปเรื่อยๆแล้วก็จะมี พอพายมาปุ๊บมันก็จะมีไอ้สายของสัญญาณโทรคมนาคมนะไม่ใช่สายไฟฟ้านะครับห้อยลงมานะครับเกะกะขวางทางพร้อมควรอันตรายเหมือนกันนะครับ ซึ่งสายต่างๆเหล่านี้นะเป็นสายของเอกชนนะครับแต่ได้มา ติดไว้ที่เสาของการไฟฟ้าไม่ว่าจะเป็นการไฟฟ้าฝ่ายภูมิภาคหรือฝ่ายไฟฟ้านครหลวงนะครับซึ่งทั้งสองการไฟฟ้านั้นเขาก็มีข้อตกลงนะครับให้ทางด้านของเอกชนนั้นจะต้อง จัดทำสายอย่างไรนะครับมีข้อตกลงไว้ชัดเจนต้องมีความสูงในจุดที่รถผ่านได้นั้นไม่ต่ำกว่า5.50 เมตรอะไรพวกนี้นะครับมีระเบียบนะครับถ้าเราเปิดดูได้ครับจะมีระเบียบอยู่ตอนนั้นเวลาถ้ามันเกิดเฉี่ยวกันนะแล้วก็เกิดอันตรายจากสายไฟที่มันห้อยมานี้นะครับผู้รับผิดชอบก็คือ1ก็บริษัทนะครับบริษัทของเจ้าของสาย คนที่2ก็คือการไฟฟ้าฝ่ายภูมิภาคหรือการไฟฟ้านครหลวงนะต้องร่วมกันรับผิดชอบทั้งหมดนะครับ นะครับผมเองก็เคยมีปัญหากับเรื่องสายต่างๆเหล่านี้มีคนมาปรึกษาผมและผมก็ทำให้หลายคดีและหลายเรื่องแล้วนะครับแต่ไม่ได้ทำในฐานะทนายความนะครับทำในฐานะที่ ประชาชนธรรมดาทั่วไปซึ่งจะร่างกฎหมายร่างหนังสือเข้าไปแจ้งให้เขาทราบนะให้เจ้าตัวเขาเซ็นนะครับ ก็ผ่านไปได้ด้วยดีหลายคดีไม่มีปัญหาเลยสักคดีหนึ่งครับ เอาละครับเราก็พายเรือมุ่งหน้าไปทางทิศตะวันตกผ่านยอนะครับแล้วก็ ผิวน้ำสงบสะท้อนแสงสวยงามนะครับแล้วก็มีถังน้ำ ประปานะครับยังเขียนว่า ตำบลสามเมืองอยู่นะครับน่าจะมีการแบ่งคลองเนี่ยเป็นส่วนๆตามแนวคลองในความยาวของคลองนะครับแล้วก็มีบ้านเรือนของประชาชนที่ปลูกสร้างขึ้นมาในสมัยใหม่นี้อยู่ทางด้านซ้ายมือ ทางด้านขวามือก็มีโรงสีเก่าๆและที่สำคัญอีกอันนึงก็คือเรือลำนี้ครับเป็นเรือที่มี ขนาดใหญ่นะครับแล้วก็เก่ามากแล้วและมีการซ่อมวิธีการซ่อมของเขาโดยใช้ ลักษณะของไฟเบอร์นะครับ เชื่อมอาบไฟเบอร์ไว้นะครับ ทั้งลำเลยนะครับแล้วก็นี่ก็เป็นประตูน้ำอีกประตูหนึ่งนะครับที่เข้าไปเชื่อมเข้าไปในคลองด้านในนะครับคลองเนี้ยคงจะต้องเป็นคลองที่มีความสำคัญมากเลยเพราะประตูน้ำนี่ค่อนข้างจะใหญ่นะครับ จากนั้นก็มีรังนกกระจาบนะครับ อยู่ประมาณ10 กว่ารังนะครับอยู่ที่ต้นไม้ เกาะกันอยู่ แล้วก็เห็นไหมครับตัวดำๆอยู่ระหว่างตรงด้านบนภาพนะเป็นนกกระเหว่านะครับ พอนกกระจาบไปหากินนกกระเหว่าก็จะแอบเข้ามาที่รังเพื่อจะมาจิกกินลูกนก นกกระจาบนะครับ <coughs> แต่เขากินไม่ได้แล้วครับเพราะว่าลูกนกกระจาบนั้นเขาทำรังซ่อนเข้าไปไว้ข้างใน นะครับก็ทำรังด้วยความมุ่งมานะและครับป้องกัน เหตุต่างๆรังก็จะไม่หล่นลงมาครับเพราะเขาได้มีการ ใช้ใบข้าวนั้นสอดประสานรัดกันอย่างแน่นเลยนะครับคือไอ้รังยาวๆนะครับที่ยาวๆนะคือรังของนกตัวเมียที่มันมีลูกอยู่ข้างใน ส่วนรังเล็กๆสั้นๆที่มีเป็นคอนนะฮะไอ้นั้นเป็นนกตัวผู้จะไม่มีลูกนกอยู่ในนั้นเวลานกตัวผู้เข้ามานอนตอนคืนเขาจะเกาะในส่วนที่เป็นรังที่เป็นขนาดเล็กๆที่ไม่มีหลอดข้างล่างนะฮะส่วนตัวเมียก็เข้าไปอยู่ข้างในส่วนตัวผู้ก็จะทำหน้าที่เป็นยามคอยเฝ้าระวังนะคอยส่งเสียงนะฮะนี่นกกระเหว่าเห็นไหมฮะก็โชคดีได้เห็นธรรมชาตินะครับ และจากนั้นนะครับ ผมก็ เอากล้องถ่ายมาทางด้านขวาเป็นนกกระปูด นกกระปูดตัวนี้ปกติแล้วจะถ่ายรูปไม่ค่อยได้เลยเพราะบินหนีหมดแต่ตัวนี้ เกาะอยู่โดยไม่หนีไปไหนนะครับผมก็เลยถ่ายรูปนกกระปูดนั้นเป็นนกที่กินลูกของสัตว์อื่นๆนะครับไม่ว่าลูกปลาหรือว่าลูกกบลูกกระรอกนะฮะท่านมีนกกระปูดมากๆเนี่ยนะครับกระรอกเนี่ยจะลดน้อยลงนะครับเพราะฉะนั้นสวนใดก็ตามถ้ามีกระรอกนะครับแล้วอย่าไปทำลายนกกระปูดนะครับนกกระปูดมันจะเป็นการควบคุมมันสามารถที่จะบินขึ้นไปบนยอดมะพร้าวหรือรังของกระรอกมันรู้ครับแล้วมันก็ไปรื้อแล้วก็จิกกินลูกกระรอกอันนี้ก็เป็นธรรมชาติของเขานะครับ ถ้านกกระปูดน้อยลงเมื่อไหร่นะครับ กระรอกจะมาทันทีเลยนะครับแล้วก็พายเรือไปทางด้านทิศตะวันตกไปตามลำคลองพระยาบันลือนะครับก็ผ่านต้นสโหนนะเห็นดอกห้อยอยู่นะครับสีเหลืองๆนะครับนี่คือดอกสโหนก็เป็นอาหารที่ดีมากเลยนะครับมีวิตามินมากเลยผมอ่านดูจากสารคดีแล้วและดอกสโหนนี้นะครับก็สามารถที่จะไปคั่วน้ำมันพอคั่วน้ำมันแล้วก็หอมแล้วก็จิ้มน้ำพริกกินกับน้ำพริกนะครับและขณะเดียวกันดอกสโหนนี้ก็เอาทำเป็นขนมดอกสโหนได้ โดยผสมกับแป้งข้าวเจ้านะครับแล้วก็นึ่งแล้วก็ใส่มะพร้าวใส่เกลือ แล้วใส่น้ำตาลคลุกเคล้ากันแล้วก็รับประทานอาหาร รับประทานเข้าไปนะครับแล้วก็โดย ปรุงกับแป้งข้าวใหม่นะจะมีความหอมมากเลยนะครับเมื่อเด็กๆก็ยังจำรสชาติและกลิ่นของขนมดอกสโหนได้อยู่นะครับเสียดายนะครับที่ถูกทิ้งไปนะครับไม่มีใครเก็บนะครับชาวบ้านเขาตอนนี้คงจะเบื่อแล้วล่ะนะครับ ต่อไปก็เป็นพืชน้ำชนิดหนึ่งครับที่มีคล้ายๆกับรากที่พัฒนาเป็นโฟมลอยน้ำเพื่อพยุงลำต้นให้มันลอยนะครับเป็นพืชที่อยู่หน้าน้ำนะครับเราก็เลยพลิกมาแล้วก็ถ่ายรูปให้ดูนะครับลักษณะใบก็เป็นอย่างนี้นะครับ และ ต้นต่อมาคือกฐินนรงค์ขณะนี้ดอกกฐินนรงค์กำลังบานเลยครับจะมีกลิ่นเหม็นเหม็นคาวนะครับคลุ้งไปหมดเลยเพราะว่าแถวนี้มีต้นกฐินนรงค์เป็นจำนวนมากเลยนะครับอยู่ริมคลองแต่เขาก็ดีนะครับเขาก็สามารถจะ กันตลิ่งได้กันดินพังได้แล้วก็มีบ้านทรงสมัยใหม่นะฮะคนโลกสมัยทาสีฟ้า บางบ้านก็ยังมีการเลี้ยงวัวเลี้ยงควายอยู่นะครับไม่โทษนะเลี้ยงวัวนะครับควายไม่มีละ แล้วก็มีบ้านทรง สมัยร่วมสมัยอยู่หลายหลังเรียงๆกันไปนะครับ อยู่บนแนวคลองบ้านที่อยู่ทางด้านขวามือเนี่ย จะมองเห็นได้ชัดกว่าทางด้านซ้ายมือเพราะทางด้านซ้ายมือมีถนนและมีเขื่อนกั้นน้ำเป็นแนวไปตลอดลำคลองเลยนะครับเราก็มาถึงต้นของผักกระเฉดที่มี ยอดยาวใหญ่ยื่นออกไปนะครับอันนี้โดยมากคนเขาจะไม่นิยมกินนะครับเพราะมันเป็นผักกระเฉดต้น คือมันจะยกตัวขึ้นสูงนะครับเป็นสุกขึ้นมาเป็นลักษณะของผักกระเฉดเถาอะฮะ เถา เป็นเถาขึ้นไปนะครับ มันจะแข็งนะครับนะเขาไม่ค่อยชอบกินกันแล้วครับนะฮะเอาละครับ มันจะมีสองประเภทนะครับคือต้นไม้เนี่ยเขาเรียกว่าเป็นไม้เถากับไม้เครือ ถ้าไม้เครือเนี่ยมันสามารถจะยกตัวของมันเองขึ้นเป็นพุ่มได้อย่างเช่นพริกไทยรวมทั้งผักกระเฉดนี้ด้วยนะครับมันยกตัวขึ้นมันเป็นผงพุ่งขึ้นไปนะครับแต่ถ้าเป็นเถาไม่ยกตัวนะครับมันจะไหลเรื่อยไปเรื่อยนะครับจะโตพันกิ่งไม้ไปหรือไปตามหน้าดินนะครับอันนี้เรียกว่าเถานะเถากับเครือแตกต่างกันอย่างนี้นะครับบ้านหลังนี้ก็เป็นบ้านที่ค่อนข้างจะมีฐานะนะครับปลูกบ้านขนาดนี้ได้เนี่ยนะครับในอดีตต้องมีการทำนาเป็นร้อยไร่เลยนะครับบ้านสองจั่วเนี่ยนะครับ แล้วก็มีบ้านอยู่ไปเรื่อยๆมีถังประปาทางด้านซ้ายมือนะครับผมก็พยายามจะ ถ่ายภาพให้ละเอียดนะครับและอธิบายแล้วก็มีบ้านอยู่ทางด้านซ้ายมือเป็นบ้านที่ทาสีแดงเลยนะครับ แล้วก็ไปถึงประตูระบายน้ำแล้วก็มีคลองแล้วก็มีถนน เลียบคลองนะสะพานนี่คือถนนสะพานของถนนเลียบคลองทางด้านทิศใต้นะครับ จากนั้นก็มีป้ายบอกใช่ไหมฮะไปที่ไหนที่ไหนนะครับ แล้วก็มีสะพานสำหรับรถยนต์ข้าม อยู่นะครับก็มีอันนี้ก็เป็นโรงเรียนนะครับนี่สะพานก็จะมีรากของต้นไทรเกาะอยู่ที่สะพาน รากก็แลดูสวยงามดีครับเป็นศิลปะแต่ความเสียหายของสะพานย่อมมีแน่ถ้าปล่อยให้มีการเจริญเติบโตของต้นไทรนี้มากๆขึ้นนะครับ แล้วก็มีสะพานไม้เก่าๆอยู่ทางด้านขวามือนะครับ แล้วก็มีบ้านร่วมสมัยอยู่นะครับ แล้วมานี้ก็มาถึงวัดนะครับถึงวัดแห่งหนึ่งนะครับ วัดนี้คือวัดหลักชัยนะครับ เมื่อสักครู่นี้ก็ไปโรงเรียนวัดหลักชัย ในการพายเรือตามคลองพระยาบันลือนั้นนะครับ ผมคิดว่าจะทำคลิปเป็นคลิปเดียวแต่ปรากฏว่าขณะนี้พายเรือมาได้ประมาณครึ่งหนึ่งของทางแล้วแต่ปรากฏว่าใช้เวลาไปประมาณ20กว่านาทีแล้วเพราะฉะนั้นผมจึงจำเป็นที่จะต้องมีการ เพิ่ม ในการจัดทำเป็นคลิปเป็นอีกหนึ่งตอนนะครับคือคลองพระยาบันลือตอน2นะครับ ในช่วงนี้เป็นช่วงของ คลองพระยาบันลือตอนที่1นะครับผมขอจบ การพายเรือไว้ครึ่งหนึ่งก่อนนะครับ ขอบคุณมากนะครับที่ รับชมนะครับ